ตอนนี้เรามาดู บ้านบาร์บี้ค่ะ ปรับปรุงไปใหม่แล้วนั้นเราไปดูบ้านบาร์บี้กัน มาดูกันนี่ก็เป็น เรานอนในเต็นท์เองค่ะแต่นอนคนเดียวแหละ ไม่นอน เด็กก็จะเป็นเสือนะคะ มีบาร์บี้ตัวนี้ นะคะ มี นี่เป็นแม่ค่ะนอนที่เสืออยู่ก็เสือเป็นผืนขาว นะคะเดี๋ยวเราไปดู ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอนมีบาร์บี้นอนนะ เห็นไหมแล้วก็มีหมอนมีของรางวัลมีโทรศัพท์ นี่ก็เป็นรางวัลนะคะ มีบาร์บี้ตัวนี้ค่ะ นี่ก็มีผู้ชาย ผมแดงนะ ปลูกใหม่แล้ว ที่ข้างหลังก็จะไม่มีสูตรใส่ไว้ แล้วก็มีโบด้วย มีสมุด นี่ เดี๋ยวเรา ไปดู ที่อื่นกัน อันนี้ก็เป็นเต็นท์ที่เรานอนนะคะ เรานอนคนเดียว ก็มีหน้าต่างด้วยเดี๋ยวเราไปก่อนนะคะจึงบอกเพื่อนเราด้วย